สวัสดีทุกคน Happy Valentine Day นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องมาโดยตลอดนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูคลิปจากเกม naraka นะ แล้วก็เดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาร่วมโหวตนะว่าเพื่อนๆนะคะ ชอบสาวๆคนไหนมากที่สุด แล้วก็เดี๋ยวจะมีสุ่มแจกรางวัลด้วยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยนะคะ ว่าจะน่ารักขนาดไหนนะคะ
你醒了，
快起来吧。
我们舞社准备在情人节举办舞会，可以帮我们一起筹备吗？
情人节舞会，当我的舞伴。
所以你能不能做我的舞伴？
我想邀你做我情人节的舞伴。
情人节舞会，我想跟你搭档。
เป็นยังไงกันบ้างทุกคนเพื่อนๆชอบตัวละครไหนนะคะ อยากจะเดทกับใครในเกม Naraka Bladepoint มากที่สุดนะคะ ก็สามารถเข้ามาร่วมโหวตนะคะใน Twitter ได้เลยนะคะ โดยเดี๋ยววันนี้นะคะในช่องของเราเองนะจะมีสุ่มแจกรางวัลด้วยนะสำหรับคนที่ไปร่วมโหวตใน Twitter นะ แล้วก็แฮชแท็กนะคะเลือกทีมตามนี้ได้เลยนะ ใครชอบคุรุมิก็อาจจะแบบแฮชแท็ก TeamKurumi อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะที่โหวตแล้วนะสามารถส่งลิงก์นะที่เพื่อนๆนะได้โหวตนะคะใน Twitter เนี่ยส่งมาในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะสุ่มแจกนะคะเงินรางวัลทั้งหมด 2 รางวัลนะคะ รางวัลละ 500 บาทนะคะสำหรับผู้โชคดีนะคะทุกคนก็เดี๋ยวจะประกาศในวันที่ 22 กุมภานะคะ จะได้แบบว่าเพื่อนๆมีเวลาได้ไปคอมเมนต์กันนะในระหว่างนี้นะคะสำหรับรางวัลเดี๋ยวเราจะโพสต์ประกาศนะคะ ในช่องนี่แหละเพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องของเราไว้ก่อนได้เลยนะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรนะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ